ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจากชุดสองตัวนะครับบนล่างนะครับเพราะว่า ตัวเลขสูตรนี้ก็ ก็เข้ามาแล้วก็เก่า รู้สึกว่าเดินดีมากนะครับเข้ามาแล้วก็เก้างวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ สิบนะครับก็น่าจะเดินต่อนะครับหรือไม่ก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ ตามสถิติก็ เดินบนเดินล่างนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับก็ ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับตาม การวิเคราะห์การสูตรของเรานะครับ สูตรของเราก็ทำไม่ยากนะครับผมก็ใช้ตัวเลขมาก็ตามตัวเลขที่ออกมานะครับเราก็มาคำนวณออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวเลขของเราก็นะท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรนะครับตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ครับเราได้มาที่สองและสามนะครับห้าบวกเจ็ดนะครับห้าบวกเจ็ดเราก็ได้สองกับสามนะครับด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็ได้มาที่เจ็ดหกห้านะครับเราลดแต้มลงมานะครับเจ็ดแล้วก็หกแล้วห้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับศูนย์ เก้า หก สามล่างศูนย์ เก้านะครับก็เข้ามาที่หกสามนะครับ และต่อมานะครับเราได้มาที่สองและสามนะครับด้านนี้ได้มาที่หก ห้า สี่นะครับลดแต้มลงมานะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็สาม เก้า ห้าล่างสี่ สามนะครับเราเข้ามาที่สี่ สามนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่เจ็ด เก้านะครับตัวเลขของเราก็ มีอยู่ไม่กี่ชุดนะครับก็เราไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็หกกับเจ็ดนะครับนี่ก็ศูนย์ เก้า แปดนะครับก็เข้ามาที่เจ็ด แปดนะครับก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่บนและล่างนะครับก็ เก้ากับศูนย์เขาเข้ามาที่แปด เก้านะครับเก้า แปด เจ็ด เก้านะครับ เก้า แปด เจ็ด เก้านะครับนี่ก็เข้ามาที่เลขเจ็ดนะครับผมก็ ไม่ได้เขียนลงไปนะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่เลขศูนย์นะครับหก ศูนย์ล่างนะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราได้มาที่สองและสามนะครับส่วนด้านนี้ได้มาที่เก้า แปด เจ็ดนะครับเราลดแต้มลงมานะครับ เลขที่ออกมาก็คือห้า เก้า สามล่างสี่ สองนะครับเข้ามาที่เก้า สามนะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับ ครับก็มาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับตามสถิติของเราก็ น่าติดตามนะครับ จะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับตัวเลขที่เราคำนวณนะครับ สูตรการคำนวณนะครับ เราใช้นะครับ เลขที่ออกมานะครับหกเก้าศูนย์นะครับล่างหกศูนย์นะครับ เราใช้ ศูนย์บวกหกนะครับ ก็ได้มาที่เลขหกนะครับ แล้วก็หกบวกศูนย์นะครับ ก็ได้มาที่เลขหก หกบวกหกก็ได้มาที่เลขสองเพิ่มแต้มมาเป็นสามนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราใช้หลักสิบบนนะครับ คือเก้านะครับก็ยกมานะครับ แล้วก็ลดแต้มมาเป็นแปดและเจ็ดนะครับ ตัวเลขที่ได้มาก็คือเก้า แปด เจ็ดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะสองและสามนะครับ เลขที่ออกมาก็ห้า เก้า สามล่างสี่ สองนะครับ ก็เข้ามาที่ เก้า สามนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เลขที่ออกมาห้า เก้า สามนะครับ ล่างสี่ สองนะครับสามบวกสี่นะครับ ก็ได้มาเจ็ดนะครับ สี่บวกสองก็ได้มาที่เลขหกนะครับ เจ็ดบวกหก หกบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่สามเพิ่มแต้มมาเป็นสี่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หลักสิบบนนะครับ เรายกมานะครับคือเก้าแล้วก็แปด เจ็ดนะครับ ไม่รู้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ จับชุดมาก็มีอยู่เก้า สาม เก้า สี่นะครับแล้วก็แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม แปด สี่นะครับ ก็ ลองดูเป็นแนวทางไว้นะครับเผื่อชอบก็ ครับผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับ ก็มีอยู่เก้า สามและสาม เก้า สาม แปด สาม เจ็ดนะครับ สี่ก็สี่ เก้า สี่ แปด สี่ เจ็ดนะครับ เลขที่มีมาก็หกชุดด้วยกันนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็ ตัวไหนก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ <coughs> มีเข้ามีหลุดนะครับ ตามสูตรของเราก็คำนวณตามตัวเลขนะครับ เลขที่ออกมานะครับก็ เก้า เจ็ด เก้านะครับใช้เก้าบวกหกก็ได้มาที่ห้านะครับหกบวกหนึ่งก็ได้มาเจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้าก็ได้มาที่สองและสามนะครับเพิ่มแต้มมาทุกครั้งนะครับส่วนด้านนี้นะครับเจ็ดมายกมานะครับเจ็ดแล้วก็หก ห้านะครับก็ได้มาที่เจ็ด หก ห้านะครับเลขออกมาที่หก สามนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ หก สามล่างศูนย์ เก้านะครับสามบวกศูนย์เราก็ได้มาที่สามนะครับศูนย์บวกเก้าก็ได้มาที่เก้านะครับ เก้าบวกสามก็ได้สองกับสามนะครับส่วนด้านนี้ก็ยกมาเหมือนเดิมนะครับหกนะครับยกมาก็ลดแต้มลงมานะครับก็หก ห้า สี่นะครับออกมาที่สี่ สามนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ บวกเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแนะนำตามสูตรของเรานะครับ จะเดินต่อหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบตอนไหนก็ จัดไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางไว้งวดหน้านะครับวันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะก่อนนะครับ ครับ ก็ มีอยู่หกชุดนะครับก็มีสามเก้า สามแปด สามเจ็ดนะครับสี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ดนะครับก็ชอบเลขสามเลขสี่ก็ อย่างละสามชุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ